สวัสดีครับธงธงครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับวันนี้ธงธงอยู่กับพี่แจ็คไลฟ์สดใน daradaily.com นะครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ไหนยังไงเล่าพี่ฟังหน่อย
ฮะ
อยู่ไหนยังไงเล่าพี่ฟังหน่อยไปไหนวันนี้
วันนี้อยู่ที่ชุมชนวัดทุ่งสว่างที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับเรา
วันนี้เรามาแจกข้าวสาร
ครับจำนวนเท่าไหร่ฮะข้าวสารแล้วก็ประชาชนที่มารออยู่เล่าพี่ฟังหน่อย
ไม่ค่ะข้าวสารแล้วก็เงินให้กับผู้ ประสบภัยวิกฤตโควิดด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้าวสารเอามากี่กิโลกี่
เอามาทั้งหมด1 ตันค่ะ
1 ตันโอ้โห
ตันครึ่งตันครึ่ง
ตันครึ่งแล้วเงินนะเงิน
ค่ะ แจกบ้านละ
เอามากี่บาท
แจกคนละ5 โลค่ะ
อ๋อแล้วเงินแจกคนละกี่บาทฮะ
ตังก็เอามาประมาณ 200 บาทค่ะ
โอ้
ร้อยครอบครัว
แสดงว่าก็ ทั้งหมดกี่ครัวเรือนฮะกี่บ้านที่แจ
ค่ะ
กกี่คนวันนี้เงินน่ะ
ทั้งหมด300 ครอบครัว
300ครอบครัวนะครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศตอนนี้ที่เล่าพี่ฟังหน่อย คนมากัน
คือต้องบอกอย่างนี้คือเวลาจะแจกเราไม่สามารถแจกเองได้เลยนะตามใจชอบเราต้องแจ้งไปที่เทศบาลก่อนเพราะว่ามันมีพรกฉุกเฉินตอนนี้เนาะที่เป็นกฎหมายอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันถูกกฎหมายโดยการแจ้งไปที่เทศบาลและเทศบาลก็จะเป็นคนหาชุมชนที่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็จะแจ้งชุมชนไปยังหมู่บ้าน
ครับ ฮะ อืม ครับ
ก็จะจัดแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมแล้วก็ค่อยมารับข้าวสาร
อืม
มารับเป็นแบบว่ามีระยะห่างอะค่ะ
ครับ ครับครับงั้นลอง
สวัสดี
แผนให้พี่ดูหน่อยว่าเขาตั้งห่างกันคนละกี่เมตรที่
ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมีการมีระยะห่างค่ะตอนนี้ตอนเข้ามารับ ตอนนี้เขาจัดเป็น ค่ะว่าอะไรนะ เขาให้เข้ามารับได้ทีละ7 คนค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อครับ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 วันนี้เป็นกิจกรรมแรกของธงไหมหรือว่าก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้ว
ตอนนี้เป็นการเข้ามาทำครั้งแรกค่ะ
ครับอืมครับ ชุมชนอะไรฮะที่อยู่ในชุมชนวัดทุ่งสว่างเลยฮะ
วัดทุ่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับครับมัน ข้าวสารอาหารแห้ง
นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่นะประมาณนี้
ครับครับเอาดูให้พี่ดูบรรยากาศหน่อย
ค่ะ
ถ่ายพี่ดูบรรยากาศหน่อยครับ
นี่ค่ะ นี่บรรยากาศ
ครับ ครับ
นี่กำลังลงข้าวสารกันอยู่นะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็มีประชาชนก็นั่งรอเพราะเราจะเรียกรับเป็นทีละ7 คนที่เข้ามารับคิว
ครับอืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
จากเทศบาลนะคะ
อืม
พี่แจ๊ค
ครับครับ
ค่ะประมาณนี้
เดี๋ยวธงไล่ฟังนิดนึงจุดเริ่มต้นที่ทำโครงการเนี่ย เล่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ฟังหน่อยสั้น
คือเริ่มต้นก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้นะมันก็เดือดร้อนไปหมดนะ
ๆครับ
เราก็โดยตัวเราเนี่ยโดยร้านธงธงลงเรือที่เปิดที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราก็มีความยอดมันตกเยอะมากแล้วเราก็เห็นว่า ทุกคนนะลูกหลานลูกน้องในร้านครอบครัวลูกน้องทุกคนไม่มีข้าวกินอ่ะเราก็เลยความรู้สึกอะไรที่มันช่วยได้และเจียบ มาช่วยได้ ก็อยากจะลองมาช่วย คนในพื้นที่ก่อนค่ะ
คือเราก็ทำร้านก๋วยเตี๋ยวที่นู่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เราเปิดขายเฉพาะขายกลับบ้าน ยอดมันก็ร่วงมากแต่ก็โอเคมันก็ต้องผ่านไปด้วยกัน มันก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องอะเนาะ มันก็เลยเกิดโครงการนี้ว่าคนในพื้นที่กำลังแบบ ยากกำลังลำบากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพื้นแผ่นดินที่เราทำมาหากินอยู่ด้วยเราก็เลยอยากจะช่วยคนที่อยู่แถวนี้
ครับครับตอนนี้ชาวบ้านมากันเยอะเยอะหรือยังฮะลองแผนกล้องพี่ดูหน่อยครับ
ค่ะ
ลองแผนกล้องให้พี่ดูบรรยากาศวัดหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะพี่แจ๊ค จะกลับกล้องก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะกลับกล้องแป๊บนึงนะ
ครับ นี่คือบรรยากาศ แจกข้าวสารที่ชุมชนวัดทุ่งสว่างที่โคราชนะครับเป็นกิจกรรมของ พี่ธงธง ตลกชื่อดังที่เรารู้จักกันดีนะครับ วันนี้จะแจกตันครึ่งใช่ไหมฮะ
อันนี้นายก
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านฮะสวัสดีครับ
นะครับทางเทศบาลนครราชสีมา
ใช่ใช่
อันนี้เราจะก็ยังรออยู่เดี๋ยวเราจะประกาศรับมา ทีละ7 คน
ครับ
ค่ะประมาณนี้พี่แจ๊ค
ครับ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  ธงพี่คุยกับธงหน่อย พี่ธงครับพี่ธงครับ
ค่ะ
ครับคุยพี่ธงนิดอีกนิดเดียวให้นิดเดียว
ปรับมุมกล้องปรับกล้อง
หมุนกล้องมาผมนะครับพี่
ฮัลโหล
ครับครับได้ยินครับหมุนกล้องคุยผมหน่อย พี่ ครับพี่ธงได้ยินไหมครับ ก็ภาพที่เห็นนี่ก็คือบรรยากาศที่วัด ทุ่งสว่างอำเภอเมือง นครราชสีมาฮะ พี่ธงครับพี่ธงครับ
คือน้ำใจ
งั้นก็เอาเป็นว่าภาพข่าวที่เราได้คุยพี่ธงเมื่อต้นก็คือเป็นบรรยากาศที่พี่ธงได้ นำเงินจำนวนหนึ่งมาแจกชุมชนที่นี่300ครัวเรือนคนละ200 บาทนะครับแล้วก็ข้าวสารเนี่ย ตันครึ่งนะครับที่ ชุมชนวัด ทุ่งสว่างที่โคราชนะครับ พี่ธงครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ขอบคุณพี่ธงมากนะครับผมครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ